ครับ นี่คือรสชาติเข้มข้นกาแฟแท้พันธุ์ไทย
เค็ม เค็มก่อน
ร้อนนะป้า
อืมอร่อย
ขมอร่อยมาก <laughs> เอากาแฟใส่ในนี้นะครับ เนี่ยใส่ในนี้หนึ่งช้อนใส่แล้วก็ปิด นะครับปิดแล้วก็ปิดฝานี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับ เออทิ้งฝาไว้ก่อนหมุนหมุนหมุน พี่ดวนใส่น้ำ
น่ากินนะ
ใส่น้ำตรงนี้
เอ๊ะเพราะเปิดไม่ได้
<laughs>
เจ็บไหม
ใส่ตรงนี้ยกไปลง <laughs> โอ้พอ
เอ๊ะ
ไปอีกไหม
อีกไหม
เฮ้ยโน่ไม่ใช่ตรงนี้คือปิด
โอ๊ะเนาะ
โอ้ยพี่ดวนต้องไปล้างก่อน มันมีกาแฟอยู่นี่แหละ อ้าวไปล้าง
ล้างไหนล้างแค่นี้
ล้างนู้นเทไปนู้น ช่วงที่พี่ดวนกำลังล้างนะครับ ก็บดกาแฟก่อนนะครับ
ได้อยู่ไหมกาแฟนี่
นี่ นะครับบดอย่างนี้เลยบดอย่างนี้เลยนะครับพี่ที่ อธิบายให้พ่อฟังหน่อย
กาแฟ
พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษ
ก่อน โอ้ยพูดไม่เป็น เป็นไหน ไม่เป็นกาแฟเหรอเมคเฟสเมคเฟสกาแฟใช่ไหม
I want กาแฟบดเขาเรียกอะไรกาแฟ drip อ่ะ
ไม่รู้
black coffee drip coffee drip coffee
อ้าว
I am หมุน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 ใส่น้ำให้เต็มนั้นเลย ให้มันอยู่ใต้จุดนี้นะ แล้ว
การกินเป็นที่ไหน
put a water หม้อเขาว่าอะไรหม้อ
โอ้ยร้อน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 
โรนเทออก หม้อเขาว่าอะไร pot ก่อน put a water in pot
อ้าว อันนี้ต้องล้างไหม
ทีนี้
อันนี้
ล้างด้วยเหมือนกัน
อ้าวแล้วมันเอาออกมานี่
ก็ล้างก่อนมัน
โอ้ มันลงข้างล่างบนนี่
ครับเอาไปเอานั้นมาฉีดด้วยพี่ไปเอาสาย
จะไปล้างที่กองก่อน
เอาสายธุระฉีดก็ได้ นะครับบดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเบามือ ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่อง ต้ม นี่นะครับ เครื่องต้มน้ำให้ร้อนเราก็มา
แล้ว
อะไรครับมาบดกาแฟต่อนะครับ
โอ้ต้อง ใส่น้ำแล้วเนาะไหนลูก
อย่าเพิ่งอันนี้ไม่ใส่กาแฟ ใส่กาแฟนี้แล้วมันจะขึ้นมาเดือดใส่นี่เองเก็บลง
แม่เราทำแล้วทำไมลืมล่ะ
นี่ได้แล้ว
นี่ไง กาแฟมันจะมาตรงนี้
ใช่แต่เราต้องเทเม็ดกาแฟใส่นี้
ไม่นานอ๋อ
เทน้ำ
ล้างไม่สะอาด ไม่ต้องหรอกตัวล้างเฉพาะข้างล่าง
โอ้โหล้นครับ
โอ้เยอะ
แบ่งไป
เอาช้อนเอาช้อนกู ช้อนมาตัก
เอาไปเอามา ตอนนี้เราใช้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากกินต้องไปเอาเองนะครับ
เปิดดูไม่กาแฟอ้าว
โอเค
น้ำไม่มีทำ
ทำเมื่อปีที่แล้ว
โอ้แล้วทำไมไม่ทำไม่มีเวลา
ก็เพิ่งหาเจอนี่แหละ มันหายไปนาน
หาอยู่ในตู้เนี่ย
ทีนี้ทำสองช็อตนะครับ ทีนี้ก็
อ่ะพอลงมาหนูเห็นอยู่ในตู้หนูเห็น
พี่กะทิเป็นคนเห็นมาทีละ ครับตอนนี้เราต้มแล้วนะครับมาตามถ่ายใกล้ๆได้นะครับ
หนูอยากไปขัด อยากดู
นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ คุณพ่อต้มแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่
หนู
มาแล้ว
หม้อ นี่รอให้มันเดือดก่อนนะครับ มีแก้วกาแฟมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
แก้วกาแฟมาแล้วนะครับ รอให้ดูเดือดก่อนนะครับ เดือดปุ๊บมันก็จะชงกาแฟขึ้นมาเองเลยนะครับ อัตโนมัติ ตอนนี้เราช่วงรอนะครับรอครับ ตอนนี้แม่บ้านก็เช็ดนะครับ
ลูกค้า customer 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 โอ้
โอ้ลูกค้า <laughs> เปลี่ยนจากลูกค้าเป็นแม่บ้านแล้วนะครับ
แม่บ้า โอ้
คงจะอร่อยน่าดูนะครับ กาแฟในวันนี้รอร้อนหน่อยครับ
ที่หัวเราะเลย
เขาบอกว่าถ้ามันเข้มเกินให้ต้มน้ำร้อนใส่อีก
ใช่ใช่ใช่
เชิญคุยพี่เจ้าจะบดกาแฟให้เราทานนะครับ นี่คือเมล็ดกาแฟนะครับจะอาราบิก้าแท้
ล่ะ
โอเคครับโอ้โหตอนนี้พอถ่ายแล้วนะฮะโอ้ว้าวพี่ทีครับ ตอนนี้มันเดือดแล้วว้าว
อ่ะทำไมมันออกมาอย่างนั้นอ่ะ
เอา
ก็พี่กินก็อย่างนี้แหละราคาประมาณนี้แหละครู300
มัน
บาท
โอ้โหโอ้โห
dark กาแฟ dark roast
ไม่อยากหมุน
พันไทย
โอ้โหร้อนครับ
sweet
นี่นะครับนี่คือลูกค้าครับคนแรกคนสำคัญด้วย
ถ้วยละ 20 บาทค่ะ
นะครับ ตัวละ20 บาทครับคุณภุมรินขายครับซื้อเม็ดกาแฟมา
ครับใคร สนใจ
300นะครับ
ขายละ20 บาท
ขาย20 บาทได้กำไรมากเลยกำไรทางจิตใจ
กำไร ได้
นะครับ นี่คือร้านกาแฟที่มีบรรยากาศด
มันต้องบดไปทางนู้นี
ที่สุดโอ้โหริมระเบียงหน้าบ้านด้วย ว้าว
หนูไปเตรียมตังค์
โอเคไปเตรียมตังค์นะครับเดี๋ยวลูกสาวจะซื้อ
มาหาตังค์ให้ยายมา
โอเคครับ
20 20แบงค์สีเขียว แบงค์
ตอนนี้นะครับเราไม่รู้เราเป็นการทดลองครับตอนนี้น้ำน่าจะเต็มแล้วนะครับ
ล้นมาก
ยายหนู
โอเคครับมันมีกลิ่นไหม้ของกาแฟแล้ว
ไหน ว้าวอ่ะเท
โอเคครับตอนนี้ลูกค้าก็เทก็อยากกินก็เทกินเองนะครับ
เทเท
ลูกค้าครับ
เอาถ้วยมาอีกถ้วยมาอีกทีถ้วยนั้นมา
เอาถ้วยให้หมดเลย
ร้อนร้อนลูกระวัง
ก็หนึ่งแก้วไงโอเค ตอนนี้นะครับเรา ใส่ แก้วที่2แล้วนะครับ นี่นะครับโดยน้องกะทินะครับ จะบดกาแฟให้เราทานนะครับ นี่คือเมล็ดกาแฟนะครับจะอาราบิก้าแท้นะฮะ
ว้าย
ลูกอ่ะเท โอเค
อีกยัง
ปิดแล้ว ปิดแล้วก็หมุนสิลูก
หมุน
แม่ค้าขายกาแฟนะครับหมุนโอ้ยมีแรงหมุนไหมเนี่ย โอ้โหหมุนได้นะกด ดีมากใช้พลังมือของลูกสาว เอา โอ้ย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 ไปนั่งบดข้างล่างไป ตอนนี้ก็เอาใส่เตาครับเราก็เปิดนะครับออน ไปที่เบอร์5เลยเร่งความร้อนนะฮะ เบอร์4พอเราต้มช้า นะครับ โอ้โหครับคนบดกาแฟครับ มาแล้วครับ ตอนนี้น้องที่บดแล้วเอาบดลูก บด บดถอยหลังอีกต่างหากครับ หนูก็ต้องรู้จักปรับปรุงตัวเองสิลูกอย่าไปเชื่ออะไรตัวยายดวน ช่วงนี้ก็รอนะครับ อ้าวพี่คานนี่คือ กาแฟทำให้เมียพี่กิน
I make กาแฟ for your wife ที่โอ้ย
เออ
เนี่ย
Make กาแฟ for your wife you บอกพี่
อยู่เท่แต่ก็อยู่ให้ก็อยู่เลยนู่น
ยั่ว
ไอ้สอนคลิกนี่เก่งนี่ อาตังบางตังบน
<laughs>
เอามาวันนี้